วันนี้พามาอยู่ที่จวนผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ วันนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ชวนทางแม่บ้านมหาดไทยมาปลูกผักตามโครงการเพิ่มพื้นที่ว่างสร้างอาหารของทางแม่บ้านมหาดไทยนะคะ ที่ต้องการจะให้ใช้พื้นที่ที่มีอยู่อย่างจำกัด ปลูกผักสวนครัวตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง แล้วแม้แต่เรื่องของการคัดแยกขยะที่นี่ก็ทำด้วยเหมือนกันค่ะ เพื่อเป็นแบบอย่างและเป็นตัวอย่างให้กับประชาชนค่ะ
บริเวณพื้นที่ที่เคยว่างภายในจวนผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ในตอนนี้ได้กลายเป็นแปลงผักสวนครัวที่เขียวขจี ซึ่งนายทรงพลใจกริ่มผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ในฐานะประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดกาฬสินธุ์ได้นำแนวทางของโครงการครอบครัวมหาดไทยห่วงใยสิ่งแวดล้อม กิจกรรมที่ว่างสร้างอาหารตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ส่งเสริมการปลูกผักสวนครัวเพื่อลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ มาปรับใช้ในพื้นที่ภายในจวนผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์โดยมีสำนักงานเกษตร สำนักงานประมง สำนักงานปศุสัตว์ สำนักงานพัฒนาชุมชน สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม สำนักงานส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น ตลอดจนหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้เข้ามาร่วมกันสร้างพื้นที่ว่างให้เป็นแหล่งอาหาร มีทั้งการปลูกผักสวนครัว เลี้ยงไก่ไข่ เลี้ยงปลา ทำปุ๋ยหมัก พร้อมเป็นแบบอย่างนำร่องให้กับประชาชน โดยน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาเป็นแนวปฏิบัติให้เกิดเป็นรูปธรรม
เรื่องของหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยนะครับเราก็น้อมนำเอามาปฏิบัติกันโดยพยายามทำตัวให้เป็นตัวอย่างให้กับประชาชนในพื้นที่เนี่ยได้นำไปเป็นแนวทางนะครับ อย่างเช่น ที่บริเวณจวนผู้ว่าเนี่ยมีพื้นที่เหลืออยู่พอสมควรก็ได้นำเอา พืชผักสวนครัวรั้วกินได้ต่างๆเนี่ยมาปลูกนะครับเพื่อที่จะได้เป็นตัวอย่างให้กับส่วนราชการและก็ประชาชนทั่วไป
ผู้นำต้องทำก่อน เป็นแนวคิดที่ผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ต้องการให้เกิดขึ้น เพื่อเป็นตัวอย่างให้ประชาชน โดยได้เชิญชวนหัวหน้าส่วนราชการในอำเภอ หรือผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ใช้พื้นที่ว่างที่มี ไม่ว่าจะภายในสำนักงานหรือที่บ้าน ขยายผลเป็นแบบอย่าง และต่อยอดให้เป็นแหล่งเรียนรู้ ศึกษาดูงาน และแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรได้ในอนาคต
สิ่งหนึ่งที่จะ ทำสำเร็จก็คือผู้นำต้องทำเป็นตัวอย่างนะครับผมก็บอกท่านหัวหน้าส่วนราชการทุกท่านนะครับให้ความร่วมมือในการนำเอาไปเป็นตัวอย่างท่านต้องทำที่บ้านท่านก่อน แล้วก็โชว์ให้กับประชาชนให้ราษฎรเห็นก็จะได้ทำกันไปให้หมดทุกอำเภอทั้งจังหวัดนะครับทีนี้จังหวัดของเราก็จะได้ชื่อว่าเป็นจังหวัดที่ยึดมั่นในเรื่องของหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
การเพิ่มที่ว่างสร้างอาหารจากจวนผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ด้วยหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป็นเพียงส่วนหนึ่งของการจุดประกายแนวคิดสำหรับประชาชนทั่วไปแล้ว อาจเป็นอาชีพเสริมในยามว่างจากการทำนาเพื่อเพิ่มรายได้ในครอบครัวได้อีกด้วย
เป็นยังไงบ้างคะและนี่แหละค่ะคือผลสำเร็จของการเพิ่มพื้นที่ว่างสร้างอาหารโดยชมรมแม่บ้านมหาดไทย จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ เราได้ใช้พื้นที่บริเวณจวนผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ทำเรื่องของการปลูกผักสวนครัว แล้วก็เรื่องของการ เลี้ยงไก่เลี้ยงปลาและที่สำคัญค่ะ ผักต่างๆ เหล่านี้รวมไปถึงผลผลิตจากการเลี้ยงไก่เลี้ยงปลานำมาใช้ในการประกอบอาหารรับประทานกันได้ด้วยค่ะ ดวงใจหงจันทร์ถ่ายภาพชนกพรโพธิสารสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์รายงานค่ะ